มาเรือมันชี มาเรือมันชี มาเรือมันชีกับคุยเธอ
กิจการให้สู้คือสู้นะครับผม <laughs> พูดไปไม่เป็นภาษาเลยนะ กิจการให้เช่าที่ดินติดตั้งป้ายโฆษณานะครับ นะ ตั้งแต่1 กันยา 66นะครับ คือเราเนี่ยเปิดให้เช่าเนี่ยตั้งแต่1 กันยา 66นะครับ เดือนละ 2,500 บาท นะครับเราเปิดให้เข้ามาเช่านะครับ เดือนละ 2,500 บาท ปรากฏว่า ยังไม่ได้รับค่าเช่าเลยโอ้ยตายแล้ว ยังไม่ได้รับค่าเช่าเลยด้วยนะครับ ยังไม่ได้รับค่าเช่าเลยตั้งแต่1 กันยานะครับ66นะครับจนถึง31 ธันวา66เนี่ยจำนวน 2,500 บาทเดือนละ 2,500 นะลูก นะครับเราเนี่ยให้เช่า ที่ดินเพื่อติดตั้งป้ายโฆษณานะครับ ตั้งแต่1 กันยา66นะครับนะเราก็คิดเงินเนี่ยเดือนละ 2,500 นะครับปรากฏว่านู้นนะลูก หมดปีแล้วตายแล้วยังไม่ได้รับค่าเช่าเลยสักบาทหนึ่งนะครับดังนั้นเราเลยต้องมีการปรับปรุงนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่ารายได้ ค่าเช่าค้างรับนะครับ รายได้ ค่าเช่า ค้างรับ ค้างรับเท่าไหร่ลูก เดือนละ 2,500 บาท กี่เดือนเนี่ยนับสิ จนถึง31 ธันวาลูก กันยาตุลา พฤศจิกาธันวา4 เดือนนะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4 เดือน นะครับ 10,000 พอดี ดังนั้นเราจะเอายอดนี้นะครับไปทำการบันทึกครับ โอเคนะเดือนละ 2,500 นะครับ4 เดือนนะครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็มาทำการ บัญชีบันทึกนะบันทึกบัญชีนะครับ2566นะครับทค31นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะอุ้ยน่ารักมากเลยเรียบร้อยได้ไงครูยังเขียนไม่เสร็จเลย นะครับผม จะเรียบร้อยได้ยังไง <laughs> ไม่สนใจครูเลย ไม่รอครูเลยนะลูก นะครับไม่รอกันเลยนะจ๊ะนะครับ เรียบร้อยแล้วด้วยนะยังไม่เสร็จเลยเรียบร้อยได้ยังไง <laughs> อ่ะเดบิตเครดิตไว้ก่อนนะครับเราเนี่ยต้องได้รับรายได้ค่าเช่าใช่ไหมเครดิตรายได้ค่าเช่าโอ้โห ตำนานใหม่อีกแล้วตำนานใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับรายได้ค่าเช่านะครับ 10,000 บาท รายได้ค่าเช่าตัวนี้รายได้ค่าเช่าตัวนี้เราได้รับหรือยังลูกนะ ทำไมเสียงมันไปอย่างนี้ล่ะรายได้ค่าเช่าตัวนี้นะครับเรายังไม่ได้รับนะครับดังนั้นต้อง ใช้ชื่อบัญชีว่า รายได้ ค่าเช่า ค้างรับ หมวด 10,000 บาท โอเค เสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายรายการครับปรับปรุงรายได้ค่าเช่าค้างรับนะครับ